สวัสดีครับฝ่ายทีผลนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ สี่ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ทำไมยังลองเลย
ในส่วนงานที่ Infosec อยู่ก็เป็นกุ้งที่ขอภาพ
ทำไม
Before After Viva จากออฟให้ถ่ายใหม่นะครับ ในส่วนของ Eve นะครับ มี Checksum Data Person นะครับที่นำเข้ามาใหม่แล้วก็
เช็คเอาไว้เหรอ
Import Shape Mitsu นะครับ และจริงๆมีงานที่
ทำไมเงินไปอยู่ในนู้นเยอะจังวะ
เรื่องของ City นะครับที่พี่ก๊อฟบอกเรื่องของการนำ Import Data เข้ากรุงเทพกับต่างจังหวัด
ไม่มีอะไรแ
จำนวน สองแสนสี่หมื่น นะครับอันนี้ก็ชี้แจงน้องเดี๋ยวน้องคง
สดงว่าเช็คยังไหล
ตอบจำนวน ไปที่อีเมลพี่ก๊อฟนะครับ
ใช่เช็คอะ
ในส่วนของ Eve นะครับทำในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทำออเดอร์ไปสิบสี่ออเดอร์
เหรอเออ เช็คยังไหลเข้าหมดว่า
นับไปสิบเก้า
อยู่อันเข้านี้
นะครับเคลมไม่มีนะครับ ออเดอร์เริ่มกระเตื้องกลับมาครับ
มีเงินเลยไม่เอาเข้าอืม
ในส่วนของ New หลังจากที่กลับมาทำงานก็ช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนของงานออฟฟิศไปได้ค่อนข้างระดับหนึ่งนะครับ
ไม่มีเงินเลยไม่เอาเข้า
แล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขเว็บ ที่เป็นงานค้างๆอยู่ที่ Marketing อยากให้ช่วยแก้ไขนะครับ
อ๋อต้องเอาแนบเช็คโอนให้ใช่ไหม
ตรงนี้
เอาเอกสาร
นิวก็ช่วยจัดการให้เรียบร้อยครับ
ซื้อมา
นิวที่ทำเสร็จไปแล้วก็จะเริ่มกลับมาทำ report คิว Cellular นะครับ
แล้วก็แนบเอกสารเข้า
ส่งออเดอร์ เป็น standard แทนพี่
แยก
พี่ปอนะครับ ตรงนี้
เอาไว้ในนี่ไง
แล้วก็กุ้ง
ไว้เช็คนั่นแหละ
นะครับ
เช็คปกตินี่แหละแต่ว่าเรา
มีส่วนเรื่องของการ
มันเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเบิกเพิ่มเติมหรืออะไร
ปริ้นเอกสารให้ เอ็มเค ที นะครับ แล้วก็มีเรื่องของคาสิโนแก้ไข
แต่เช็คปกตินั่นแหละแต่ว่าถามรู้ว่าเรามันเป็นอะไร
ตัว Artwork นะครับกับ cover Facebook ให้ผมนะครับ
แล้วเราก็เลย
ที่จะไปทำ Facebook Ad นะครับ ในส่วนงานของผมนะครับ ตอนนี้
แม่ก็สี่
ที่ เร่งติดตามอยู่นะครับ แยกเป็น สอง ส่วนก็คือ หนึ่ง Facebook Group นะครับ
เจ๊ ส่งเมลมาไง
ตอนนี้
สามสิบเอ็ดมีนา
Account ที่ตามนะครับในล็อตแรก
สามสิบเอ็ดมีนา สิบเอ็ดมกราไม่เหรอ
ต้องแยกก่อนนะครับ ว่าเราซื้อ สี่สิบ Account
สี่ร้อยสามสิบสามไม่ใช่
กับคนที่ขาย
ก็แล้วแต่
ที่พี่ชัดแนะนำมานะครับ
เออ
ก็คือ
เออ
ซื้อ สองล็อตล็อตละ ยี่สิบ นะครับ สองล็อตเนี้ยที่ได้แจ้งไปก็คือเรื่องของการโดนให้ยืนยันตัวตน สามสิบเก้า Account นะครับ ก็คือเราเหลือใช้ได้แค่ Account เดียว ในเมื่อวานพันวันพฤหัสที่ผ่านมาทางคนขายเนี่ยแก้ล็อตแรกที่เราส่งไปก็คือ ยี่สิบ เนี่ย แก้ได้ เจ็ด นะครับ จาก สิบเก้า นะครับ จาก สิบเก้า นะครับทำให้ล็อตแรกเรามีใช้ได้ทั้งหมด แปด Account นะครับ ก็คือ หนึ่ง ที่ใช้ได้ตั้งแต่แรกไม่โดนยืนยัน แล้วก็ สิบเก้า ที่แก้มากลับมาได้ เจ็ด ก็คือได้ แปด แปด นะครับ ล็อตที่สองกำลัง confirm แก้ไขอยู่นะครับ ต้องรออีเมลตอบกลับจาก Facebook นะครับ ทำให้ตอนแล้วทางออฟนะครับ ในการสร้าง <coughs> ในการสร้าง Account Facebook ให้กับเราที่ผมโอนเงินไปให้สร้าง ตอนนี้ได้มา ยี่สิบ Account แล้วนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ เนื่องจากมี interrupt งานฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็ทางออฟกลับมา กลับไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดหลังจากที่ไม่ได้กลับมา สาม สามสี่ เดือนนะครับ ที่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ซึ่งตอนนี้ ยี่สิบแปด Account เราสามารถรันงานไปได้ก่อน แต่ผมอยากแจ้งนิดนึงครับ คือ ตรงนี้อาจจะขอเวลาในการสร้าง History สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องที่ว่าพี่ชัดบอกว่า ถ้าได้มาสามารถ ใช้โปรแกรม Adverra เชิญเพื่อนได้เลย แต่ตอนนั้น ซึ่งซึ่งพี่ชัดอันนี้เป็นคน confirm ผม แต่ผมมองว่า พอเราทำแบบนั้นแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการยืนยันตัวตนทันทีนะครับ ตรงนี้ผมเลยมองว่าอยากให้สร้าง History ไปสักอาทิตย์หนึ่ง ให้มันมีความเคลื่อนไหวจริงๆ เหมือนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มเชิญเพื่อน นะครับ แต่ตอนนี้มันมี Facebook หนึ่งที่เราใช้งานมาได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย เพื่อนประมาณพันกว่าแล้ว อาจจะเป็น เดี๋ยว Account เนี่ยอาจจะเป็นสูตรสำเร็จแรกที่เราได้ลองทดลองเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มตอนนี้เราพร้อมเรียบร้อยอย่างที่แจ้งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือ สี่ กลุ่มนะครับ อันนี้อาจจะอาจจะเป็นเรื่องของการ ที่ช้าก็เป็นคงเป็นเรื่องของการเทคนิคที่เราโดนให้ยืนยันตัวตนนะครับ แต่อย่างที่บอกครับทางออกเราได้หาในส่วนของออฟเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ในส่วนของออฟเนี่ย Facebook ของออฟเนี่ย account ของออฟเนี่ยสามารถที่จะ run ได้เลย เพราะว่าเรามีเอกสารอะไรต่างๆ ตรงนี้จะสามารถ run ได้เลยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการยัดใส่เครื่องเข้าไปนะครับ เพราะว่าออฟเพิ่งส่งให้วันศุกร์ ก็คือวันนี้นะครับ ยี่สิบ account แล้วก็ในส่วน Facebook Ad นะครับที่จะขึ้นโฆษณา <laughs> ลงไป สอง วันนะครับ เกิดการบล็อกทั้ง สองสาม วัน เดี๋ยววันเสาร์ที่นี้ผมจะนั่งทำ ที่บ้านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ไขรูปนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ารูปแก้ไขมา สอง รอบ run ไปได้มี run ได้ หนึ่ง วัน แล้วก็โดนบล็อก แล้วก็ไม่ผ่านการอนุมัติเลย สอง ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะนั่งทำด้วยนะครับ ตรงนี้มาเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะจะเร่งทำให้นะครับ อันนี้ก็คืองานที่เร่งติดตามอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว ยอดสมัครนะครับ ในเชิงของผมมองว่าช่วงนี้วีคนี้บอลที่เตะเนี่ย กลางสัปดาห์เนี่ย ไม่ค่อยมีน้อยมาก เพราะว่า บอลถ้วยบอลลีกเริ่มหันไปเตะเสาร์อาทิตย์กันหมดละ จะไม่ค่อยมีบอลยิบย่อยจันทร์ถึงศุกร์เท่าไหร่ ดังนั้นการโฆษณา พี อาร์ เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆ จะเริ่มเป็นเน้นเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็ ยังมีการติดตามส่ง เอส เอ็ม เอส มีการ เรื่องของ ไลน์ แอด ก็ติดตามดูอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นได้ลูกค้าในเชิงของคาสิโนมากกว่า เพราะคาสิโนนี้เล่นทุกวัน นะครับ ก็มีได้บ้างโดนบ้างเจ็บบ้าง ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คาสิโนนี่วัดกันไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วแต่ดวงครับ ก็ฝ่ายที่ขอจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ สี่ ประจำวันที่ สามถึงยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ